ไปหอศิลป์กัน ตอนนี้ พวกเรามีชื่อกลุ่มปะ
ไม่มี
กลุ่มอะไรอ่ะ
<laughs>
กลุ่มอะไรดีอ่ะ
ไม่มีชื่อกลุ่มเว้ย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปขึ้นรถตู้ที่ไหน ที่อู่นะครับ จะเดินทางไปหอศิลป์กันนะครับ
Let's go.
ตอนนี้เราได้รถแล้วนะทุกคน ดีใจไหม จะได้ไปหอศิลป์แล้วผมก็ไม่เคยไปมาก่อนนะ เคยไปปะ เราไปเจอกันที่หอศิลป์เลยแล้วกันนะครับ ก็ เราน่าจะไปลงที่ อนุสาวรีย์ก่อนปะ
ใช่ครับผม
ใช่แล้วเดี๋ยวเราต่อ BTS ไปครับ เจอกันครับ
Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound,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  safe and sound. Safe and sound, safe and sound, safe and sound.
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับที่ หอศิลป์ตรงแถวสยามนะครับ เหนื่อยมาก ใจนะทุกคนไอ้ที่ทุกคนเห็นตอนนั้นเนี่ยคือ หลังจากนั้นคือไฟล์มันเสียนะทุกคนไม่ใช่ว่าเน็ตคุณกากหรือว่าอินเทอร์เน็ตคุณมีปัญหานะครับแต่ว่าไฟล์มันเสียนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ในตอนที่เราเข้าไปในหอศิลป์เนี่ยพวกเราก็ไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับเพราะว่าหนึ่งคือคนมันเยอะนะครับแล้วก็สองเนี่ยคือพวกเราค่อนข้างอายนะครับเลยไม่ได้ถ่ายไว้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเพราะว่าไอ้ช่วงที่เราเข้าไปเนี่ยถึงเราไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอนะแต่เราก็ได้ ถ่ายเป็นภาพเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูตรง นี้แหละนะครับใน3 2 1พูดถึงตัวผลงานที่ผมชอบกันบ้างนะครับโดยผลงานที่ผมชอบเลยเนี่ยก็คือภาพนี้ครับ นี่ฮะ ภาพงานชิ้นนี้นะครับผมมีชื่องานว่า Home Body นะครับ มีศิลปินนะครับผมเป็นจิตรกรที่วาดภาพชิ้นนี้นะครับผมคือศิลปินที่ชื่อว่า Her นะครับ โดยภาพชิ้นนี้นะครับผมมีคอนเซปต์ของเขาเนี่ยเขาตั้งไว้ว่า make your own soul to be your place นะครับผมก็คือ ถ้าเราทำให้หัวใจของเราเป็นสถานที่ที่น่าอยู่เนี่ยเราก็จะมีความสุขนี่ก็คือคอนเซปต์ของงานชิ้นนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่างานชิ้นนี้นะครับผม ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมชอบงานชิ้นนี้มากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นงานศิลปะที่แบบมันไม่ใช่แค่การวาดภาพนะมันเป็นแบบการเอาภาพเอาตัวกระดาษอะไรอย่างเงี้ยมาแปะแปะแปะด้วยคือมันไม่ใช่แค่แบบงานศิลปะทั่วไปอะทุกคน get ไหม <laughs> แล้วก็ด้วยตัวของ concept art นะครับผมหรือว่า ตัวของ คำอธิบายของงานเนี่ยมันฟังแล้วมันแบบมันเรียบง่ายอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่แบบมันเยอะมากนะครับ แล้วแถมเนี่ยตัวงานนะครับก็ยังให้ข้อคิดดีๆด้วยนะครับผมคือแบบมันทำให้เราเวลาเราอ่านอะไรเงี้ยแล้วเราได้ดูภาพอ่ะมันทำให้แบบ มันดีอ่ะคอนเซปต์งานอะไรเงี้ยมันทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นในการใช้ชีวิตนะครับทุกคนประมาณนั้นครับผมสำหรับตัวของผม
ผมเลือกมานะครับเป็นภาพนี้นะครับ เป็นผลงานของศิลปินที่มีชื่อว่าเฮอนะครับผม เป็นภาพที่สวยครับ เป็นศิลปะ ฝาผนังนะครับ โดยนำวัสดุต่างๆ ประกอบให้เกิดมิตินะครับ มีความลึกแล้วก็ภาพแสดงให้เห็นถึงฉากนวนิยายแนวแฟนตาซีนะครับผม แล้วก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนขวานะครับ มีตัวละครเล็ก ๆ ที่กำลังนั่งอยู่รอบโต๊ะอาหารนะครับ ด้านซ้ายภาพมีเด็กสวมชุดสีแดงนะครับ ดูเหมือนมีปฏิสัมพันธ์กับฉากโดยรอบนะครับ ถือว่าเป็นภาพที่มีบรรยากาศลึกซึ้งเหมาะกับ พิพิธภัณฑ์เป็นอย่างมากครับเป็นภาพที่ดีมากๆเลยครับผม
เอาละครับมาถึงตาผมแล้วงานจิตรกรรมแนวนามธรรมของซีเหยาหวังได้แรงบันดาลใจมาจากทั้งความประทับใจต่อสิ่งที่มีนอกตัวและความคิดของเธอเองนะครับงานศิลปะของหวังเชิญชวนให้ ผู้สำรวจพื้นที่จินตนาการของตัวเองเชื่อมโยงพวกเขาเข้ากัน กับงานของเธอ งานจิตรกรรมของเธอพาผู้เดิน ชม ผ่านความลึกซึ้งและแสดงความแตกต่างระหว่างความ ผาสุก ที่พบในศิลปะจีน ผลงานของเธอเป็นการเต้นรำแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับที่ละเอียดอ่อน ทำให้หวนนึกไปถึงความสุขแบบที่เคยเกิดขึ้นยามฤดูใบไม้ผลิถึงแม้จะได้แรงบันดาลใจจากขนมการทำงานศิลปะของเอเชีย แต่เธอก็ แบนออกจากเนื้อหาแบบ คลาสสิกและสร้างสไตล์ การวาดที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ
ครับ ผมนายพิชยนันท์รัตนสัมพันธ์ที่ 9 วันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอผลงานที่มีชื่อว่า Before the Sun Goes Down โดยศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานนี้ออกมานะครับ มีชื่อว่าเสี่ยวหวัง เป็นเพศหญิง ซึ่ง เหตุผลนะครับที่เธอนั้นได้สร้างสรรค์ผลงานนี้ออกมานะครับ เพราะว่าข้อแรกเธอนั้น อยากจะแชร์ประสบการณ์จากภายนอกและภายในของเธอผ่านผลงานนี้ครับ เหตุผลข้อที่2นะครับ เธอนั้นอยากให้ผู้เข้าชมผลงานของเธอนะครับ ใช้จินตนาการของพวกเขาในการเชื่อมโยงกับผลงานของเธอด้วยเช่นกันครับ เหตุผลนะครับที่ผมนั้น เลือกที่จะหยิบผลงาน Before the Sun Goes Down มานำเสนอ เพราะว่าข้อแรกนะครับ เส้นของภาพนะครับ มีการเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระ ซึ่งแสดงถึงความคิดและอารมณ์ ของพวกเราที่ไม่แน่นอน และมันยังสื่อถึงการใช้ชีวิตของพวกเราด้วยเช่นกันครับ เหตุผลข้อที่2นะครับ สังเกตได้จากลายเส้นจากของรูปภาพนะครับ มันนั้นเหมือนกับพยายามที่จะหลุดออกมาจากกรอบ ซึ่งมันนั้นแสดงถึง การที่เรานะครับ พยายามจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง นั่นเองครับ ขอบคุณครับ
ครับผมนายทาวิน พสวัสดิ์เลขที่ 21 ผลงานที่ผมชอบคือเฮอร์เทียนะครับ ชื่อของผู้เขียนผลงานนี้คือ คุณแฮปปี้นิ่งนะครับ ที่ผมชอบ ผลงานนี้ก็เพราะว่ามันสื่อถึงจิตใจของคนเรานะครับ ที่ อาจจะเศร้าจนมีน้ำตาออกมาแบบอธิบายไม่ได้นะครับ มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ผมชอบ